มาเฮือนพ่อนางลุงเด้อพี่น้องบ้านนี่
พ่อมึงไปชมขาดประตู
นี่ เฮือนพ่อนางลุง
ยกขาดตู้คุณ
เออ ดีแล้วนะเฮาบ่ได้แว่หัน
ฮะ
<laughs> เอ้ยสิพานางลุงมาส่งเจ้า ไปไปนั่งแม่
พ่อตัวกลับไปล่างขาดอีปูแล้วไปผู้เดียว
นี่เฮือนพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาอย่างนี้นะมันสิเปียกแม่ นี่นะเจ้านั่งอยู่ตั้งนี่
ฮะบ่ยังเปียกก็ยัง เขาปัดเอา ไปแต่เฮิงเติบแล้วยังบ่มา
ตั้งไว้หันลูก
เขาหันเขาบ่ได้มาหรอกเขาเมื่อบ้านเขาแต่ผู้ใด
เออ อันนี้คือเฮือนนั่น พ่อนางลุงเด้อพี่น้องเด้อ เฮือนพ่อนางลุง เฮือนแต่ข้าวอัน อ้นกับพ่อนางลุงเฮ็ด นำกันตะกี้เนาะ
แล้วบักบ้ามันไล่ใช้เทียงเนาะ เขาให้หดหลบเพื่อนไปน้ำกระตาลูกเนาะ
ว่าสิพาลูกสาวเพิ่นมาส่งเพิ่นนำมาแล้วจังแหวนี่นะ
ยังบ่มาอยู่ป่าน
เออปีแรกว่าปีแรกไปว่าไปส่งพ่อไปลุงว่าไปเพิ่นว่าดีใจเพิ่นก็ได้
โทรเบิ่งดูหา มาแล้วบอก
เอานางลุงยกขันขึ้นก่อนลูก
ยกขันขึ้นก่อน
แล้วคุกเข่ายกขันขึ้นก่อน
เอ้ยให้
เด้อน้องลุงมาขอข้มาเด้อ
เด อ มาบ่ให้มีบาปมีกรรมแล้วบ่ให้สร้างลูกผู้ขึ้น บ่ให้บกเป็นหาดบ่ให้ขาดเป็นวังให้เจ้าใหญ่เป็นสาวเด้อเด้อเรียนเก่งๆเด้อเบิ่งหญ้าเด้อยังวันตายเลยหญ้า
บ่เห็นเจ้าขายผักอัน
บ่แล้วเขาบ่ให้ไป
ลายมือเลยเป็นอะไรเนาะว่าเฮาก็บ่ว่างสิพาลูกมาลิ้นนำกะ
เงินหรอกอัน เขาบ่ให้คอยไปเขาให้
สู่ไปโทแม่เอ้ยเฒ่าเลย
เขาบ่ให้ขายผักขายนี่
อยู่ซะเขาพากินหยังก็กินนั่นแหละเจ้าสู่ไปเถอะ
ปูขายหอยส่งก็ให้ตาก็บ่เห็นหุ่ง
แม่นและแม่นความเขาหั่นแหละ
และต้มแกงอยู่แต่ใดมาเนาะความสุข ลูกก็คือลูกเห็นนั่นแหละ
เอาน้ำหอมสงบัดนี้ลุงเอ้ย สงยาเร็ว เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกหลานเด้อว่าสิลูก
บางอันก็บ่เอามานำเนาะ
ให้ บักน้อยๆนะ
พอเลย
เอามาได้รับได้พุ่นอยู่เฮือนหญ้าเพิ่น
ไม่ใช่ เออเอาเมื่อพุ่น
เออมาหาใส่ เอามาพุ่น
ที่เจ้ามาจะพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
เออมาแต่สงทางพุ่นแล้วก็เลยยาวมาพี่ มาหาใส่
โอ้สมบัติสมมา
สง
ให้ยืนเอ้ยให้เบิ่งลูก ให้ลูกเรียนเก่งๆให้ได้เห็น เป็นผังเป็นพาเป็นไทย
นั่นแหละเจ้าก็อยู่เป็นลมโพลมไส้มาเฮาสงเจ้ามานางลุงจับกล้องให้แม่เด้อลูกเด้อ
ดีมีแฮงลูกเอ้ยความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
เอาถามน้องลุงนี่แหละ
นี่แหละพอละ
เด้อแม่เด้อ ให้เจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้ข้ามีขอขมาเด้อเหตุผิดพลาดประการใดก็ให้แม่ขออภัยยกโทษให้ลูกเด้อสาธุเอา
ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงบ่ให้บกเป็นหาดบ่ให้ขาดเป็นวัง ให้ย่อๆยืนๆให้อยู่ดีมีแฮงตุ้มลูกตุ้มเต้า แล้วเชิญให้ชื่อปีใหม่
เจ้าก็คือกันแหละให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานนานๆพู้นแหละจนน้องลุงได้ผัวได้หลานได้เหลนพู้นแหละเด้อ
แล้ว
บ่ได้มาหาแต่หึงยันว่า เป็นไข้บ่บ่สบายบ่บ่เห็นลงขายผักอะนะ
เขาบ่ให้ขายเลาเฒ่าแล้ว
เป็นวังตุ้มลูกตุ้มเต้าเด้อลูกเด้อ เป็นบาปลงมาอะไรพาเฒ่าเด้อเป็นความสวัสดีเด้ออ่างดีมีแฮงมันยืน มาฮอดชัยแล้วพ่อโต
จักหน่อยว่าซั่น
จักอีกมันสิได้
ถ้าก่อนถ้าส่งพ่ออีกก่อน
อืม
เพิ่นเลี้ยงเด้อพี่น้องเพิ่นเลี้ยงกับมือ เลี้ยงแต่แด
ตายดมดีดมแตกแท้ไรแฟง
งๆแล้วก็ 2 ปีแล้วก็เอาหนีจาก <laughs> 2 ปีกว่าบ่ เอาน้องลุงหนีจาก <laughs> ยันครอบครัวนี่แหละพี่น้องเออบ่เข้าใจกัน
คือหน่วยตา แพง
10 ปีแล้วได้พ่อเพิ่นมาแล้ว พ่อมาแล้วน้องลุงอะ
แพงคือหน่วยตาตาย
เอา
คือนอนก็คือฮอด
พ่อเพิ่นมาแล้ว มึงพ่อเพิ่นกะอ้าว ลูกเต้าเจ้าเด้เมียเจ้าเด้อยู่ไส
เมื่อบ้านขายเครื่อง
ติ
ปล่อยมาเมื่อเช้า เอาหมอน้อยน่ะบ่ได้มานะ คือบ่มานำเถอะ
บ่ได้เอามานำนะมันรับ
คนซื้อคือเอา
เออ <laughs> เอาโลด
เต็งเบิดคิดแหละ
เออเบิดซิดแล้วเจ้าน่ะออกไป
ว้าวลูกสาวอยู่ของกัน แพงเด้หากบ่มีเวลา
ลูกเจ้าจักปีแล้วปีนี้เอา
9 ปี
10แล้ว เดือน 6นี่ก็10
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ให้เป็นห่มโพลมชัยให้ลูกเด้อว่าสิ
ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกเด้อ
ไปหาลูกแน่ว่าจังสิลูก
โอ้ยบ่ไหวนั่นแหละเจ้าน่ะบ่จักทางไป
เออ ไปหาเฮาแน่พ่อเอ้ยว่าสิ
ก็อีพอมีเวลาก่อน
แพงเขาแน่กินฮอด
เวลาอีพอ
เออเจ้าบ่แพงเฮาบ่ว่าไปหาเฮาแน่
แน่
อะไรเนาะ
แล
อืม้
ลูกสาวมีแต่สองคน
วแพงคือหน่วยตา
ใหญ่ขึ้นมาก็งามขึ้นงามขึ้นลูกสาวเจ้าเบิ่งดีกว่า
งามขึ้นแล้วเป็นสาว
กอดพ่อองดูบัดนี้
ง
ลูกสาวอีพ่อใหญ่เป็นสาวแล้วเด้
โอ้เทียนท่วมพ่อเลยเด้นี่เนาะ
คนขี้ดื้อ คนขี้ดื้ออีกว่านี่
สิพอหาเลย
ป.5 แล้ว
แพงแท้ได้เฮียนเก่งๆได้ลูกเอ้ย ฮอดตลาด
เรียนเก่งอยู่นะ
เรียนเข้าป .5
ตลาดเลี้ยวหาอยู่
สงสัยเก่งกะนำพ่อเพิ่นส่วนมากอยากเก่งภาษาอังกฤษอยู่นะ คะแนนหาภาษาอังกฤษอยากดีอยู่
น้องสาวเพิ่นก็ น้องสาวเพิ่นให้เงิน
เออ
ภาษาอังกฤษนี่
เอาส่ง
ก็มีแต่โนโน่อย่าง
โอ้ยเว้าภาษาอังกฤษ
มากะหิ
นั่งดีๆกว่าเจ้าก็ได้ลูกส่งก็ได้
อ่านนั่นอันนี้คือกันนั่นแหละใจปอง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
พ่อร่ำพ่อรวยแข็งแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อพ่อเด้
เอาเอาออกมาพี่ยับมาพี่ยับพี่
อจ้ะ
เอาหดโตพอเจ้าหั่น
ใจให้
บอกหักพ่อหน่อยกว่า
พ่อดมพ่อเด้อกอดพ่อ
เจ้าหักเฮาเจ้าก็ไปหาเฮาหน่อยเด้อว่าจังซี่
หญ้าดมแล้วแหละหญ้าสองชุดสามชุดแล้วนะ ครบขึ้นฮอด ฮอดไปตลาดไปเลี้ยวหาอยู่โหดให้ลูกแล้วแม่โตบัวลูก
พ่อแฮ่งคิดฮอดแล้วลูกหลาน เป็นสาวแฮงละ ปีหน้านี่
ถึงหาไป
อ้าว
อันลาดอยู่แล้ว
สาวอายุ
มาบ่มานอนนำพ่อลุง มานอนนำพ่อเจ้ากะพักโรงเรียนน่ะ
มา
มาอยู่นำ
มาบ่
กว่าอยู่น้ำหญ้าเป็นหมู่หญ้าแล้วนอนผู้เดียว
เออย่าก็อยู่นี่พ่อเจ้าก็อยู่นี่
มันยืนบ่สิเป็นเพียงเขาอยู่บ้านผู้เขาบ่ได้มาอยู่นำเฮา
เออ ร้านเจ้ายูทูบเบอร์ได้คันอยู่เจ้าได้ถ่าย YouTube นำร้านเจ้าคู่มือได้
ย่ามัน
เออ ลงคลิปเองตัดต่อเอง
เป็นเบิดเฮ็ดหยังก็ได้
มาอยู่หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำให้พ่อเจ้าจักอาทิตย์หนึ่งมาบ่
มาบ่
ฮะ
อีพ่อแฮ่งบ่มีเวลาให้พ่อสิลงไปฝึกอบรมอยู่สวรรค์6 เดือน มาอยู่นำย่าบ่มีใครอยู่นำย่า
ที่แล้วอยู่ผู้เดียวงอยงอย
มาบ่ลูก
มาบ่
เขาก็เมื่ออยู่แต่บ้านเขา
คือพักโรงเรียนเด้
มาเออเจ้าผักโรงเรียนนี่เซ็งผักเฮียน
พ่อเที่ยว
เซ็งผักเฮียนซองแล้วล่ะกะ
พ่อไปกลับ
มาอยู่มายามาบ่
พ่อโตก็ไปกลับบ่ได้ย่าเว้านำ
วันที่ 22 ก็สิไปโรงเรียนแล้ว
เออแม่หมายถึงว่าผักโรงเรียนผักเฮียนสอง
โรงเรียนสอง
นี่มาหนึ่งข้าวให้ย่ากินแหน่จักมื้อจักอาทิตย์หนึ่งไป
เอาบุญ
แล้ว
เอาบุญแหละนะ
เออ เฮ็ดเอาบุญลูกเอ้ย
คอยอยู่ว่าโอ้ยบ่เห็นมาเลยเนาะบ่เห็นมาเลยเนาะว่ะ
นั่งลงนั่งลง
เพิ่น
เออ
คือน้องเพิ่นหันเดี๋ยวนี้ยังแบบเดียวกันเลย ผมยังอันเดียวกันเลย
ผมก็ยาวนี่นั่นแหละ
บ่ได้อยากตัดได้ผมกะ
บ่ได้ให้ตัดอันนั้นคือกันนั่นเลย
บ่ ไปตัด
หน้าคืออีนี่ขนาดเลย
คือ
อันเดียวกันกับอีนี่เลยป้าตุว่ะ
นี่ก็ธนาคารก็เรียนจบเนี่ยธนาคารก็จองตัวเข้าไป
จองโตไว้เวียง
หน้านี่อันเดียวกับเอื้อยเลย
เฮียนเก่งเฮียนเก่งเรื่อย
เรียนเก่งๆคือเอื้อย น้องก็ยังเรียนเก่งภาษาอังกฤษหัน อยู่อนุบาล3ซื่อๆยัง
ลูกจะตกเลขเด้อ เลขนี่บ่ได้เลย
เรียนเลข
เรียนเลขนำเลยลูก
เรียนเลขเก่งๆ
แม่สอนนำ
เลขนี่บ่ได้เลขนี่
เด้อลูกเด้อ
แม่ก็บ่ได้มีเวลาอยู่ว่า บ่ได้มีเวลาสอนนาง มีแต่เราเฮ็ดเองเบิดแม่หยังกะ
เรียนนำสอนนำนี่
กับอันนั้น
นี่แหละเฮ็ด
ครูและสอนออกจากครูสอนน่ะแหละกับ โทรศัพท์นั่นแหละสอนเพิ่น
เนาะ ຫຼິ້ນນຳນັ້ນແຫຼະ.
ຫຼິ້ນນຳອັນນັ້ນແຫຼະ.
ມາແລ້ວພັກໂຮງຮຽນມາຢູ່ນຳຍ່າ.
ຍ່າກໍຄິດຮອດ ຢາກນອນ ຢາກກອດເຈົ້າ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເຊົາ.
ຢູ່ແຕ່ຜູ້ດຽວລະງົງ ຢູ່ຕາຍກໍບໍ່ຈັກຮູ້ບໍ່ຈັກ.
ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງໄປຂາຍຜັກເດີ ພໍແລ້ວ ເຖົ້າແລ້ວ. ເຂົາພາກິນຫຍັງກໍຮີບກິນ. ຊູໃຫ້ອີ່ແມ່ໄປເດີ ອີ່ຕົນລາວ.
ເຈົ້ານີ້ໄປຂາຍໜໍ່ໄມ້
ຢູ່ພຸ້ນຕະຫຼອດ ບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ໄດ້ບໍ່ຮ້າຍບໍ່.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ກໍເປັນຄອບຄົວຂອງອັນນ່າ ຍ່ານ້ອງລຸງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເອົານ້ຳເຢັນມາກິນດີກວ່າ. <laughs> ຖາມກິນນ້ຳເຢັນແລ້ວບັດນີ້.
ກິນນ້ຳ ບໍ່ມາກິນເນາະ ຍ່າກໍລືມ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ຍິ້ມ.
ຄືກັນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ເບິ່ງແດ່ພໍ່ກັບລູກ.
ສາວແລ້ວ.
ກໍພໍ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປຫານະ ກໍຕ່າງຄົນຕ່າງມີຄອບຄົວ ຕ່າງຄົນຕ່າງມີພາລະເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄັນຊິໄປຜູ້ດຽວມັນກໍບໍ່ຄື ຕ້ອງໄປເປັນຄອບເປັນຄົວ. ຄືຂ້ອຍກໍມານີ້ກໍມາກັບນາງລຸງນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າອັນນັ້ນໃດ ຕ້ອງເຂົ້າໃຈເນາະ ວ່າຈັ່ງຊີ້ຊະ ຕ້ອງມາ ປີແລກພານາງລຸງມາສົມມາພໍ່ເພິ່ນ ປີໜ້າປີຕໍ່ໄປຕໍ່ໄປກໍໃຫ້
ສາວແຫຼະ ຮຽນຈົບ
ຕ້ອງໄດ້ມາທຸກປີບາດນີ້.
ຈະໄດ້ລົງໄປຢູ່ປາກຊ່ອງແລ້ວບັດນີ້.
ໄປເຮັດຫຍັງຢູ່ປາກຊ່ອງ?
ເອົາດິນຢູ່ພຸ້ນເດ້ ຢູ່.
ເອີ ກິນ ເອົາມາ ມາ ມາ ນັ່ງຮຽງກັນດູ ຊິຖ່າຍຮູບນີ້.
ສາວພໍ່ມາຢ້ຽມຢາມ.
ເພິ່ນເວົ້າວ່າອັນພັກໂຮງຮຽນ 3 ເດືອນ ເພິ່ນຈະມາຢູ່ນຳຍ່າເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ນຳຍ່າ.
ຮອດມື້ມັນລະຈະປ່ຽນໃຈໄດ໋.
ເອີ ປ່ຽນໃຈແລ້ວບາບ.
ເອີ ເອີ ຕົວະຍ່າບາບເດີລູກ.
ຍ່າຄອຍທຸກເຊົ້າແລງ.
ເຂົາວ່າເລກ 11 ໂລດແລ້ວ ໃຫຍ່ຂຶ້ນມານີ້.
ງາມເปิ้ນເວິນນະລູກສາວ. ໄປບາດນີ້ ຢູ່ມາເຫິງເຕີບແຫຼະ ເມືອແລ້ວແທ້ເຮົາກະ ເພິ່ນກະເອົາຜັກໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະມີໝາກເຜັດ ຂອບມົກຂອບໃຈ. ໄປ ຖືເອົາຂັນ.
ຢູ່ດີມີແຮງ ປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່.
ເອົານີ້ແມ່ຂັນ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ເມົາເມກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກຈາກຍ່ານາງລຸງກໍມາພີ້.
ເອົາເຖົ້າເມກແລ້ວ ໄດ້ລາເມືອແລ້ວບໍ່?
ຕື່ນແລ້ວ ຕື່ນແລ້ວ ແມ່ໄປເຫິງເຕີບ.
ປາດພັດລົມກໍໄດ້.
ຊວນມາກໍບໍ່ໄດ້ຕື່ນເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພໍ່ເພິ່ນກໍນັ່ງກິນເບຍຢູ່ພຸ້ນ.
ເອີ
ມາສົມບາແມ່ລູກໃພ້ກໍໄດ້ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ສົມໂພດ.
ສົມມາເບິດທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົມມາເບິດທຸກຄົນ.
ສົມມາ
ເພິ່ນໃນເຮືອນ
ບໍ່ຢາກລຸກນຳ. ຕື່ນກໍບໍ່ຢາກລຸກ.
ຕານອນຢູ່. ເອີ.